ในค่ำคืนนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวเดินทางมาถึงอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับ เข้าพักที่นี่ครับ บ้านดิน วังน้ำเขียว ไปดูห้องพักกันครับ เป็นรีสอร์ทที่พักอยู่ทางถนนหมายเลข 304 อำเภอวังน้ำเขียว บรรยากาศในยามค่ำคืน หลังจากที่ติดต่อห้องพักเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราอยู่เป็นห้องพักนะครับ ไม่ได้อยู่เป็นหลัง อยู่ห้องหนึ่ง ราคา 1,000 บาท จอดรถไว้ตรงนี้ครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 19 นาฬิกาพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาเรามาดูอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าวิวทิวทัศน์ของบ้านดินวังน้ำเขียวเป็นอย่างไร ไปห้องพักของเราครับ บ้านดินรวมใจ ว้าว มีคนอยู่ข้างในด้วย เตียงเดียวเตียงเดียวพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวพาชมบรรยากาศโดยรอบของบ้านดินวังน้ำเขียวกัน รอชมนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ออกจากที่พักบ้านดินอำเภอวังน้ำเขียว จะเดินทางต่อไปที่ชลบุรีครับ ก่อนออกเดินทางแล้วก็สำรวจ location ของบ้านดินไปชมด้วยกัน ลักษณะของบ้านดินถ่ายแบบ top view ลงไป บรรยากาศดีหรือโอโซนดี อยู่ในลำดับ 7 ของโลกเลยทีเดียว นี่คือบ้านดินอีกหนึ่งหลังครับ ด้านหลังไปเป็นรถบ้านครับ ก็เป็นที่พักอีกรูปแบบหนึ่ง อากาศเย็นสบายดีที่นี่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ที่พักแบบรถบ้านครับ เดินลงตามทางธรรมชาติ เป็นบ้านดิน 3 เตียงนอน 1,500 บาทครับ ดูศาลาเล็กตรงนี้โอ้โห คือบัวกระด้งครับ มีโหนสลิงแบบเอเลี่ยนด้วย บ้านดิน ตรงนี้ชันมาก ขับรถตอนนี้เป็นวันเวย์ครับ ออกซ้ายอย่างเดียว ขวามือเป็นบ้านดินหลังใหญ่เลยตรงนี้ โหชันมากตรงนี้
เพื่อความปลอดภัยของคุณ โปรดเปลี่ยนเป็นลำแสงต่ำ
ขับรถชม ขึ้นมาบนนี้ก็เป็นที่พักอีกรูปแบบหนึ่งครับ วัวกระทิงใหญ่ วาดรูปใส่ก้อนหินนี่ โอ้โหดูคฤหาสน์หลังนี้ครับท่านผู้ชม ทำเหมือนกับป้อมปราการ อลังการอลังการ บ้านเลขที่999 ชมบรรยากาศของที่พักแบบรถบ้านกันครับ ใครที่ชอบบ้านพักแบบรถบ้านก็มาตรงนี้ครับนี่ เต็ม เป็นบรรยากาศเช้าๆบริเวณด้านหน้าของบ้านดินวังน้ำเขียวครับ บริเวณโซนกลางก็จะมีสระว่ายน้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ สไลเดอร์ด้วย คืออะไร
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ขึ้นตามบนต้นไม้
โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลย ไปกับพี่เถอะคนดี จะพาไปขี่รถไฟ ไป อาคารบ้านดินวังน้ำเขียว อาหารเช้าของเราวันนี้มาที่นี่ครับ คิดจะพักคิดถึงบ้านดินวังน้ำเขียว บริเวณล็อบบี้ บุฟเฟ่เลย อาหารเช้าที่บ้านดินครับวันนี้ใครจะพัก ได้ เอาดีกว่า ข้าวต้ม และอร่อยครับ อร่อย 1 2 3